สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Phenomenal ครับแล้ววันนี้เราอยู่กับรายการ Yu Gi World ครับผม โอ้โห พอถ่ายบนห้องทำงานมันก็จะแบบว่าส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราถ่ายกันหน้าบ้าน มันก็จะแบบว่าเสียง รถเสียงนกเสียงธรรมชาตินะฮะดูเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มาอยู่บนห้องเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรนอกจากอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะฮะวันนี้เราจะมาเปิด box ครับผม ซึ่งผมเนี่ยได้รับ box จากทางร้าน Moderncards ครับ ก็คือ Box Terminal World มาแล้วนะครับผม ซึ่ง Box Terminal World เนี่ยมันก็คือ Selection ไฟว์ เมื่อปีที่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้เขาเปลี่ยนชื่อซีรีส์นะครับเป็น Terminal World นะครับ Selection ไฟว์ เนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าธีมใช่ไหมแต่เนี่ย Terminal World จะมีทั้งหมดสี่ธีมนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วย Ice Barrier ครับ Infernoid ครับ แล้วก็ genex ครับ แล้วก็ Spiritual Beast นะครับผม นี่ก็คือธีมที่จะทำการ reprint ออกมาทั้งชุดนะครับ รวมถึง มี Alternate Art ด้วยอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า rate ข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราครับ ร้าน Moderncards ครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ Box Terminal World ไปเปิดนะครับ ดูผมแล้วอยากไปแบบอยากได้อะหรืออยากได้เซตนะครับ ที่เป็นของธีมแต่ละธีมใน Terminal World นะครับ สามารถติดต่อไปได้เลยครับ ที่ร้าน Moderncards ครับ ลิงก์อยู่ใน description ครับ สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยครับ หรือติดต่อมาที่ Line at at Moderncards ได้เลยนะครับ โอเคครับว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยดีกว่าว่าผมจะเปิดได้อะไรจาก Box Terminal World ครับ โอเคครับผม และนี่ก็คือหน้าตาจริงๆของ Box Terminal World นะครับ นี่ฮะ จะประกอบไปด้วยเนี่ยธีม Ice Barrier เนาะ Infernoid genex นะครับ แล้วก็จะมี Spiritual Beast นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในเนี่ยจะมี อะไรน่าสนใจบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันครับ เราจะเปิดกันทีละห้าซองนะครับ มาครับ ใบแรกครับเป็นของธีม Ice Barrier นะครับ เป็นกับดักนะ นี่กับดักใบนี้ โอเค ไปต่อครับ ก็ยังคงเป็นของธีม Ice Barrier อยู่นะครับ อืม เวท เป็นเวท ฉับพลันนะฮะ เวทกระจก ถ้าไม่มี ice barrier นี่กูนึกว่าเป็นกิชิกินะอันนี้ Infernoid ครับ จริงๆต้องบอกว่า deck Infernoid ใน box เนี้ยก็น่าเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่ามันรีของที่แบบหายากๆอ่ะ มันรีมาให้หมดแล้วอ่ะ แล้วก็มีของเสริมใหม่ด้วยอะไรเงี้ย คือใครที่อยากเล่น deck อะไรที่แบบว่าเหมือนไม่คิดอะไรมาก แล้วก็พร้อมที่จะแบบฆ่าเราตายเสมออะไรเงี้ย คืออีกฝ่ายเจอแล้วแม่งรู้สึกขัดยากๆเนี่ย Infernoid นี่ตอบโจทย์อยู่นะ เอาจริงๆ เออลองเลยแนะนำครับนะฮะ โอเค เป็นเวท field ครับ อันนี้เป็นเวท field ของทีมอะไรวะ เออ ไม่รู้อะเวท field นะฮะ เดี๋ยวดูๆไปเดี๋ยวก็น่าจะรู้ แล้วก็ ultra parallel ultra parallel ของ Infernoid ครับ โอ้โห มาแลน การ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Infernoid Evil นะครับผม เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ เอฟเฟกต์ที่หนึ่งฮะ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นสำเร็จ เราสามารถนำ monster ที่มีชื่อ Infernoid ที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบออกจากเกม ส่ง monster ที่ชื่อ Infernoid ชื่อต่างกันจาก deck ของเราจำนวนเท่ากับเลเวลของ monster ที่ถูกนำออกจากเกมไปข้างต้นชื่อละหนึ่งใบลงสุสานเอฟเฟกต์สองฮะ ถ้าการ์ดใบนี้ที่เราเป็นเจ้าของการ์ดถูกส่งลงสุสานหรือนำออกจากเกม เราสามารถนำการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีชื่อ Purgatory จาก deck ของเราหนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ โอ้เมื่อถูก move นะ หรือว่าส่งลงสุสานได้ search นะฮะ โอ้ เป็น ultra parallel นะ เพิ่งเห็นแบบจริงๆจังๆนะยุคนี้ ultra parallel ก็มาด้วยนะฮะ คือผมแบบอยากให้ทุกคนเห็นความสวยของ ultra parallel มากเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟอันนี้ให้ดูนะ นี่ โอ้โหแห่งเจ้าเอาไฟหลบไปหน่อยดีกว่า อ่ะ โอเค เนี่ย คือแบบมันเป็นลายแบบ หืมสวยอะ เชโดเคลือบๆนะ คือมันจะ หืมอย่างชอบเลยครับ Spirit Beast ครับ อันนี้ เออ เปิดไฟอย่างนี้ดีไหม พอแบบเห็นรายละเอียดการ์ดชัดอยู่นะ โอเคครับ ไปต่อ อันนี้เป็น genex นะครับ น่าจะเป็น genex โอเค เป็น Synchro Infernoid ใบเดิมเลย อันนี้ genex ครับ แล้วก็เป็น super rare ใช่ไหม super rare parallel ครับ นี่ มาแล้ว โอ้โห มาเป็น super rare ครับรอบนี้ การ์ดใบนี้ครับ ชื่อว่า Ritual Beast Tamer Elder นะครับผม เอฟเฟกบอกว่าหลังจากที่เราทำการ normal summon การ์ดใบนี้เนี่ย เราสามารถ normal summon Ritual Beast Monster ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือถ้าอัญเชิญแบบปกติการ์ดใบนี้แล้วอ่ะ มันจะได้สิทธิ์ normal summon เพิ่มนะครับ คือถ้าเราไป infi ตัวเนี้ย มันยังได้สิทธิ์ normal summon อยู่ดีนะ อะไรประมาณนั้น มันจะคล้ายๆกับ Evil Swarm Cluster เลยครับ มันมันคือเอฟเฟกต์แบบเดียวกัน เราสามารถ Special Summon Ritual Beast Tamer Elder ได้ turn ละครั้งด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับ เป็น Super Parallel ครับ นะฮะ โอเค ได้ซูเปอร์นะฮะ โอเค Ice Barrier นี่ก็เวทของ Ice Barrier นะฮะ เป็น Infernoid ครับ อันนี้เป็น Parallel นะครับ อืม ตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยว secret เหรอ หรือหัว rare secret ไอ้เหี้ย secret ใบนี้ เฮ้ย การ์ดใบนี้ชื่อว่า Reviewer of the Ice Barrier นะครับ ในขณะที่เราอ่ะควบคุม Monster Ice Barrier ตัวอื่น ผู้เล่นอีกฝ่ายจะไม่สามารถ Tribute Summon ได้ครับ ถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่นะ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกตามนี้ของ Reviewer of the Ice Barrier ได้ turn ละครั้งนะครับ อันแรกเขาบอกว่าเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ อัญเชิญแบบพิเศษ Ice Barrier Tuner จาก deck ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ตัวอื่นได้ ยกเว้น monster ธาตุน้ำจนจบ turn นี้นะครับ อีกอันครับ ถ้าเราจะทำการทิ้งการ์ดบนมือ หรือส่งการ์ดจากมือลงสุสาน เพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Ice Barrier นะครับ เราสามารถ banish การ์ดใบนี้จากในสุสานแทนการทิ้งมือนั้นได้นะครับ นี่ก็คือ text ของ Reviewer of the Ice Barrier นะครับ ซึ่งผมอาจจะแปลแบบงงๆหน่อยนะ พอดีว่าเปิดโปรแกรม อี ดี โอ Pro เนี่ย ในการบอกเทคนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกของตัว Reviewer of the Ice Barrier นะครับ เป็น Secret เฉยเลยว่ะ Shadow โอเค ไปต่อครับ Genex Ally Birdman นะครับ โอเค อันนี้ Infernoid โหมาแบบบึ้มๆเลยว่ะ Infernoid Ice Barrier ครับผมตัวใหม่ปะเนี่ย แต่ได้เป็นแบบ Normal Parallel นะครับ แล้วก็เป็นซูเปอร์ <laughs> มาจังเลยอ่ะ Ritual Beast ครับ โอ้โห การ์ดใบนี้ชื่อว่า Ritual Beast Tamer Lala นะครับ มันบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ทำการ Normal Summon นะ เราสามารถเลือก Monster Ritual Beast จากในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Ritual Beast Tamer Lala ได้ turn ละครั้งนะฮะ โอเค เป็นซูเปอร์ ได้ Ritual Beast เยอะมากนะฮะโอ้แล้ว secret ออกแล้วอะ่ะ ผมหวังอะไรได้เนี่ย โอเค แล้วก็เป็นซูเปอร์อีกป้าซูเปอร์ครับ เป็นกับดักนะ กับดักของใครอะ Infernoid เหรอ การ์ดใบนี้ครับ ชื่อว่า Void Feast นะครับผม เอฟเฟกบอกว่าส่ง การ์ดเวทกับดักที่มีชื่อวอยจากมือหรือที่หงายหน้าบน field ลงสุสานครับ อัญเชิญแบบพิเศษ monster Infernoid จาก deck ไม่เกิน สาม ซึ่งเลเวลของทั้ง สาม ตัวนะครับ จะต้องมีเลเวลเท่ากับ แปด นะครับ โดยไม่สนใจเงื่อนไขการอัญเชิญนะฮะ นี่เป็นกับดัก spam board นะ โอเค ได้ super parallel นะครับ ต่อไปครับเป็นอีก ห้า ซอง โอเค เรามาดูครับ อันนี้ ice barrier ต่อนะครับ อ่าอันนี้จริงๆ คือต้องบอกว่าการ์ดใหม่เนี่ยที่เป็นของเสริมของธีมนั้นๆเนี่ยจากเท่าที่ดูมานะครับ มันไม่ได้แปลว่าจะออกเป็นฟอยล์เสมอไป บางทีมันก็ออกเป็น normal parallel ได้อะไรแบบนี้นะฮะ จากที่เห็นนะ อย่าง genex เนี่ยก็ออกเป็น normal parallel เหมือนกันนะ เมื่อกี้ที่เราเปิดได้นะครับ อันนี้เป็น parallel นะฮะ โอเค อันนี้ของ Spirit Beast นะครับ ได้ ultra rare ครับผมกับดัก เนี่ยเราเคยเปิดได้กับดักใบนี้แล้วนะ เห็นปะแต่ว่ามันเป็น common นะฮะ อันนี้เป็น ultra rare นะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเอฟเฟกของ การ์ดใบนี้เนี่ยคืออะไร การ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Frozen Domains Leading to the Ice Barrier นะครับ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกสองของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ เอฟเฟกที่ หนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกของการ์ดในขณะที่เราสั่งใช้งานเอฟเฟกของ monster ที่มีชื่อ Ice Barrier ได้ คือ chain ต่อไม่ได้นั่นเองครับ แล้วก็เอฟเฟกสองครับ ถ้ามี monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck บนสนามครับ เราสามารถนำ monster ที่มีชื่อ Ice Barrier ที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบ กลับขึ้นมือของเราหรือกลับเข้า deck ของเราจากนั้น เราสามารถนำการ์ดที่อยู่บนมือ หรือที่อยู่ในสุสานของผู้เล่นใดก็ได้หนึ่งใบไปไว้ใต้สุดของ deck ของเจ้าของการ์ดครับ บ้าบอคอแตกเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมกับดักมันเก่งยังวะ คือนำการ์ด monster ที่มีชื่อ ice barrier ที่ควบคุมอยู่อ่ะกลับขึ้นมือเว้ยหรือกลับเข้า deck ก็ได้นะ จากนั้นอ่ะก็ นำการ์ดที่อยู่ในสนามหรืออยู่ในสุสานของผู้เล่น ทั้งสองฝ่ายอ่ะใครก็ได้หนึ่งใบกลับไปไว้ใต้สุดของกองอ่ะแม่งโคตรบ้าเลยเหี้ยเกินเอฟเฟกสองเนี่ยนะครับแล้วก็เอฟเฟกสามครับ turn ละครั้งในช่วง end phase ของเรานะครับ แสดง monster ที่มีชื่อ ice barrier ชื่อต่างกันจาก Extra Deck ของเรา สาม ใบหรือทำลายการ์ดใบนี้เว้ย โอ้โห นี่ ultra นะเฮ้ย โคตรโกง โกงจัด โอเคครับ อืม ยังไม่ได้อะไร ultra rare ครับผม อันนี้ โอ้โห ได้ ice barrier ว่ะ การ์ดใบนี้ครับ ชื่อว่า Mirror Magic Master of the Ice Barrier นะครับ เราสามารถ สังเวย monster effect ตัวอื่น เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck จนจบ turn นี้ได้ยกเว้น monster synchro ธาตุน้ำเท่านั้นนะครับ ก็คืออัญเชิญแบบพิเศษอันอื่นไม่ได้เลยนอกจาก Synchro monster ธาตุน้ำนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย special summon monster ice barrier token นะครับ เป็นเผ่า Aqua ธาตุน้ำเลเวลหนึ่ง Attack ศูนย์ Defense ศูนย์เนี่ย มาบนสนามไม่เกิน สาม ตัว ถ้าทำสำเร็จนะครับ เราสามารถบวกดาวให้กับการ์ดใบนี้ได้ ตามจำนวนของโทเค็นที่ถูกอัญเชิญมา ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสาน เราสามารถนำการ์ดที่มีชื่อ Ice Barrier ที่อยู่ใน Banish Zone หรือใน deck ขึ้นมือได้ ยกเว้นการ์ดใบนี้ คือถ้าการ์ดใบนี้ตกสุสานไปนะครับ ก็คือจะได้ add การ์ดจาก Banish Zone หรือจาก deck เนี่ยขึ้นมือยกเว้นการ์ดชื่อนี้นะครับ ก็คือ search ตัวเองไม่ได้ เก็บตัวเองไม่ได้นะฮะ แล้วก็เราสามารถสั่งใช้งานของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้ง โอเค อันนี้เป็นระดับ ultra นะครับ โอเค Infernoid ครับเป็นฟิวชั่น เห็นปะการ์ดใหม่นะ แต่แบบมันมันเป็น normal ก็มีอ่ะ เออ อันนี้มีเป็น quarter ด้วยนะครับ ซึ่ง quarter น่าจะแพงนะใบเนี้ย แล้วก็ได้เป็น super rare ครับ super rare ใบนี้ โอ้โห ของ Ice Barrier อีกแล้วเนี่ย ทำไมได้มันเยอะจังเลยอ่ะ การ์ดใบนี้ชื่อว่า Win Over the Ice Barrier นะครับ ก็คือเอฟเฟกมันบอกว่าสังเวย monster Ice Barrier นะครับจำนวนกี่ใบก็ได้แหละ แต่ว่า Special Summon Monster Ice Barrier มากที่สุดเท่าที่ทำการสังเวยไป ซึ่ง monster ที่อัญเชิญมาเนี่ยจะต้องมีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะครับ และต้องมีชื่อต่างจากตัวที่สังเวยด้วย ในช่วง main phase ครับ ยกเว้น turn ที่การ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานนะครับ เราสามารถ remove การ์ดใบนี้ก็คือ banish นั่นแหละ จากสุสานนะ หลังจากนั้นเลือก Monster Ice Barrier ที่อยู่ใน Banish Zone หรืออยู่ในสุสานเนี่ย เอาการ์ดใบนั้นนะเก็บกลับขึ้นมือ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์สองเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเป็น turn ที่มันไม่ได้ตกลงสุสานนะถึงจะใช้ได้นะฮะ โอเค โอเค อันนี้เป็น Link Infernoid นะครับ ถ้าได้ฟอร์ผมถึงจะพูดเอฟเฟกต์นะ ถ้าไม่ได้ฟอร์ผมไม่พูด <laughs> ไปกวนตีนซะแล้ว <laughs> เออ เอาดิ Infernoid เว้ย เนี่ยมันมีอยู่อิน Infernoid กับ ice barrier เนี่ยไอ้เหี้ยบล็อกอะไรวะเนี่ย แม่งมีแต่ Infernoid กับ ice barrier ไอ้บ้าเขาไม่ให้มาสี่ธีม genex กูยังไม่ได้หาอะไรเลยเหี้ยเป็นชิ้นเป็นอันบ้าบอเนี่ยเนี่ยได้เวทต่อเนื่องมาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะไอ้การ์ดที่เราสงสัยมาตอนแรกเว้ยคุณผู้ชม อันเนี้ยการ์ดวอยนะครับ เนี่ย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 การ์ดวอยนะเว้ยอันเนี้ยของ Infernoid นะ เชี่ย กูตอนแรกกูนึกว่า ice barrier กูก็ไม่มั่นใจ อ่ะการ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Void Vanishment นะครับผม เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ search การ์ดเวทกับดักที่ติดชื่อ Void จาก deck ขึ้นมือได้ ยกเว้นการ์ดใบนี้ หรือการ์ดที่มีชื่อ None and Void หลังจากนั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษ monster ตัวอื่นได้ยกเว้น monster ที่มีชื่อ Infernoid เท่านั้น เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ของ Void Vanishment ได้ turn ละครั้งนะครับ ถ้า monster Infernoid ตัวอื่นที่เราควบคุมอยู่บนสนามทำการ battle กับ monster อีกฝ่าย หลังช่วง Damage Calculation เราสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงสุสาน Banish Monster ตัวนั้นได้นะฮะ โอ้ เก่งว่ะ เชี่ย Super Parallel ครับ เล่นกูแล้ว Genex นะฮะอันนี้ แล้วก็ ice barrier อันนี้เวทเดิมเลยเห็นปะเมื่อกี้มาในรูปแบบ super rare ไอ้ Super Parallel นะทุกคน โอเค แล้วก็ได้เป็น โอ้โห มาแล้วครับ ice barrier เหวินวู ก็เฮียแล้วชื่อเหวินวู การ์ดเฮียชื่อเหวินวูการ์ดใบนี้ครับชื่อว่าดิวโลเลนนะครับจำได้ไหมว่ามันเคยเป็นซองแต๊ะเอียของ Yu-Gi-Oh อยู่พักหนึ่งอ่ะปีปีเสือ อันนี้มันปีเถาะละนะ ปีที่แล้วแหละ เราสามารถเลือก monster ตัวอื่นที่เราควบคุมอยู่ เอา monster พวกนั้นเนี่ยกลับขึ้นมือ หลังจากนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ต่อตัวที่เอากลับขึ้นมือ จนกระทั่ง end phase เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ d i l o l e n Tiger King of the Ice Barrier ก็คือการ์ดชื่อนี้แหละได้เพียง turn ละครั้งนะอาจจะอ่านเก๊ๆกังๆหน่อย หรือแปลผิดแปลถูกยังไงขออภัยด้วยนะทุกคนผมอ่านจากเอฟเฟกของ Yu-Gi-Oh Pro นะครับ อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัยนะ มาดูใบแรกครับ เป็นเวทต่อเนื่องว่ะ ของใคร วอยปะเนี่ย อันนี้การ์ดวอยปะเนี่ย ตอนนี้กูหลอนหมดแล้วเพราะว่ากูเปิดได้แต่ ice barrier กับไอตัว Infernoid เนี่ย เนี่ยวอยอีกแล้วนะครับ การ์ดวอยเวทต่อเนื่องนะครับ โอ้ย ตายแล้ว โอเค ได้กุงเนียนะครับผม เนี่ยเพิ่งได้ ice barrier แบบจริงๆจังๆ Spirit Beast ครับ โอเค Parallel แล้วก็เป็น Infernoid Super ครับผม คือผมแม่งได้แต่ Infernoid Infernoid เว้ยก็เป็นนี้ชื่อว่า Infernoid Party นะครับผม ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือเซต จะต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษจากมือหรือสุสานโดยการ Banish Infernoid Monster ตัวอื่นจากมือ หรือหลุมที่มีเลเวลหรือ rank ของ Effect Monster พวกนั้นเนี่ย รวมกันเท่ากับ แปด หรือต่ำกว่า และจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้ ก็คือต้อง move monster สองตัวที่มีเลเวลหรือ rank เนี่ยเท่ากับ แปด หรือต่ำกว่า แล้วก็ถึงจะอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้นี้ ถ้าผมพูดผิดอะไรยังไงขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพอเพจไทย Yu-Gi-Oh คลับเขาปลิวไปเนี่ยผมไม่มีการ์ดที่จะแบบว่ามาดูเอฟเฟกต์อะไรได้เลยนะครับ ก็อันนี้ต้องขออภัยจริงๆว่ามันนะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ทำ damage ความเสียหายใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้จากการโจมตี monster ของฝ่ายตรงข้ามนะ เราสามารถส่งการ์ดบนมือของอีกฝ่ายแบบสุ่มลงสุสานได้นะครับ แล้วก็ turn ละครั้งเนี่ยในช่วง turn ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ เราสามารถสังเวย monster หลังจากนั้นเลือกการ์ดของอีกฝ่ายในหลุมหนึ่งใบทำการ banish ออกนะครับ โอเค ก็คือมีเทค เป็น Quick Effect ที่ว่าสังเวย monster หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะรีมูฟการ์ดในหลุมของอีกฝ่ายออกไปได้ด้วย แล้วก็มีเอฟเฟกที่บอกว่าถ้าตีใส่ monster อีกฝ่ายแล้วทำ damage ได้ได้สุ่มดิสมือด้วยนะครับ อ่ะ มาต่อครับ ชึบ อ่า ได้ลิงก์ genex แล้ว ตัวใหม่นะ น่าจะเป็นตัวใหม่ เพราะว่า genex ไม่เคยมีลิงก์นะครับ โอเค เวทครับ เราได้แล้วนะใบนี้ Infernoid ครับ ไปกันอย่างเร็วรวดเร็วเลยนะครับ ช่างแม่งแล้วของ Infernoid เนี่ย โอ้โห ultra parallel ครับ นึกว่าจะไม่มา ใบนี้ครับ การ์ดใบนี้ชื่อว่า Infernoid Flood นะครับผม วัตถุดิบครับจะต้องเป็น monster สองใบหรือมากกว่า โดยมี monster ที่มีชื่อ Infernoid เป็นหนึ่งในวัตถุดิบการอัญเชิญนะครับ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและ สอง และ สาม ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเนี่ยใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญแบบพิเศษ monster มาบนสนามเนี่ยเราสามารถสังเวย monster ที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบทำให้การอัญเชิญข้างต้นนั้นไร้ผล และเมื่อทำเช่นนี้เนี่ยนำ monster ข้างต้นนั้นออกจากเกมนะครับเอฟเฟกต์สองถ้ามีการ์ดที่อยู่ในสุสานของเราถูกนำออกจากเกม เราสามารถนำการ์ดที่อยู่บนสนามของผู้เล่นใดก็ได้หนึ่งใบออกจากเกมด้วยนะครับเอฟเฟกต์สามถ้าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญมาแบบลิงก์และอยู่ในการควบคุมของเจ้าของการ์ดถูกทำลายโดยฝ่ายตรงข้าม เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อ Infernoid จาก deck ของเราหนึ่งใบมาบนสนาม โดยไม่สนใจเงื่อนไขการอัญเชิญครับ โอ้โห เก่งว่ะ เป็นลิงก์สี่นะครับของ Infernoid นะฮะ โอ้ สุดยอดไปเลยนะฮะ อันนี้เป็นเวทของน่าจะเป็น Ritual Beast นะครับ โอเค ได้ตีชูล่าตัวใหม่ปะเออ น่าจะใช่นะฮะ แล้วก็ได้วอยครับผม โอเค ได้ซูเปอร์ครับของ ice barrier ครับ ใบนี้โห มาเยอะเหมือนกันนะ ฟอยการ์ดบล็อกนี้โคตรเยอะเลย การ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Hexa Spirit of the Ice Barrier นะครับ ในขณะที่เราเนี่ยควบคุม monster Ice Barrier ตัวอื่นอยู่ monster ของผู้เล่นอีกฝ่ายเนี่ยจะเสียพลังโจมตีและพลังป้องกัน ห้าร้อย นะครับ ในช่วง main phase ครับ เราสามารถส่ง monster level สาม หรือต่ำกว่าที่มีชื่อ Ice Barrier จาก deck ลงสุสาน ถ้าทำสำเร็จนะครับ การ์ดใบนี้จะมีเลเวลเท่ากับเลเวลของ monster ที่ถูกส่งลงสุสานไปจนกระทั่งจบ turn นะครับ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับ เป็นระดับซูเปอร์นะฮะ โอเค ไปต่อครับ อืม ใบเดิม แล้วก็มีซูเปอร์ครับ อ่า Reviver of the Ice Barrier เหมือนเดิมนะครับ โอเค ใบซ้ำ แล้วก็สุดท้ายแล้วเป็น ultra rare ครับของ Ice Barrier ครับ โอ้ได้ใบนี้จนได้ฮะ แล้วคือแบบ Ice Barrier ออกเยอะมาก เยอะแบบเยอะ เยอะจริงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ครบนะฮะ การ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Gorgeous Swordsman of the Ice Barrier นะฮะ ในขณะที่เราควบคุม Monster Ice Barrier ตัวอื่นนะครับ ผู้เล่นอีกฝ่ายจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ Monster ในหลุมได้นะฮะ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ตามนี้ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับ อันแรกบอกว่า turn ละครั้งเนี่ย ถ้า อันแรกบอกว่าถ้าเราควบคุม Monster Ice Barrier เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากมือในสภาพตั้งป้องกัน อันนี้อันแรกนะ อย่างที่สองครับบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ทำการ normal หรือ special summon นะครับ เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Monster ที่มีเลเวลห้าหรือต่ำกว่าที่มีชื่อ Ice Barrier จากมือหรือสุสานได้นะฮะ ก็เป็นตัวปั๊มบอร์ดได้เป็นระดับ ultra rare ไปแล้ว โอเค ครบ แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูฟอยล์ก่อนนะฮะ คือก่อนที่จะดูฟอยล์นะ ผมบอกเลยว่า box นี้แม่งฟอยล์เยอะจริงๆนะครับ เราแบบ งงเหมือนกันอะคือไม่คิดว่าบล็อกเล็กๆอะมันจะได้ฟอยล์เยอะนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ quarter ก็ตามแต่ แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยฟอยล์บล็อกนี้แม่งออกเยอะ แล้วมันมัน rate มันดีกว่า Selection ไฟว์ นะครับ เพราะว่าคือเอาจริงๆอ่ะถามว่า เฮ้ยเปิดบล็อกเดียวเนี่ย มันจะได้ครบธีมแบบขนาดไหนอะไรเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางครบถ้าเปิดบล็อกเดียวนะ ผมว่ามันอาจจะต้องแบบ ห้าหก บล็อกเลยอ่ะ เพราะว่า ห้าหก บล็อกนี่ก็ไม่การันตีนะ เพราะว่า rate การ์ดมันเยอะมาก แล้วคือบางทีเราอาจจะ ได้ซ้ำหรืออะไรก็ว่ากันไปไงนะฮะ มันก็ ก็พูดยาก เออ พูดยากจริงๆ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือการ์ด ที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ จะมี Secret Rare หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็จะเป็น Ultra Parallel สองใบ Ultra Rare สามใบ Super Parallel เนี่ยเราได้ประมาณสี่ใบนะครับ แล้วก็ Super Rare อีกสี่ใบ นะครับ อย่างที่บอกนะว่าบล็อกสิบห้าซองอย่างเงี้ย มันไม่มีทางหรอกที่จะได้แบบฟอยล์เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าฟอยล์ให้มาเยอะจริงๆ เออ คือใครที่อยากเปิดแล้วสุ่มฟอยล์อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะหาได้นะครับ หรือว่าสะดวกหาเป็นเซตดีกว่าอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากรับความเสี่ยงตรงนี้ในการที่จะแบบเปิดบ็อกซ์หรืออะไรเงี้ย ก็สามารถหาเซตได้นะครับ ถามว่าหาจากไหนก็ต้องไปที่สปอนเซอร์ของเราเลยครับ ร้าน Moderncards ครับ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ หรือว่าไปที่ Line at at Moderncards ได้เลยนะครับ สามารถไปหา full set ของธีม ไม่ว่าจะเป็น Infernoid Ice Barrier นะครับ genex นะครับ หรือว่าจะเป็น Spirit Beast ก็ได้นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับรายการ Yu-Gi-Oh World ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พอดีกล้องแบตหมดเลยต้องใช้กล้องมือถือถ่ายต่อนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
They don't want none. No, they don't want none. They looking scared, no, they don't really want none. We some southern boys with the promise strength.